นั่นไงเอาอีกแล้วจากคลิปวิดีโอที่แล้วครับผมได้นำเสนอว่าถ้าเกิดช่างสักลายเทงานแล้วลูกค้าจะมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายอะไรได้บ้างครั้งนี้ก็มาอีกแล้วฮะมีน้องๆหลายท่านบอกว่าผมเป็นช่างสักลายไม่เคยเทงานลูกค้าเลยมีแต่ลูกค้านะครับ เทคิวเขาเอ้าแล้วแบบนี้เราจะเรียกร้องค่าเสียหายคืนจากลูกค้าได้ไหมคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับช่างแล้วครับ จากที่ทำคลิปออกไปว่าช่างสักลายเทงานลูกค้าแหมตอนนี้ฮะมีช่างสักลายนะครับบอกว่าผมสิครับโดนลูกค้าเทแล้วเราจะเรียกร้องค่าเสียหายกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมตอบตรงๆสั้นๆไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่เกิดกรณีเสียหายที่ชัดเจนเราจะมาอ้างบอกว่าวันที่ลูกค้าเทงานน่ะมีลูกค้าอื่นเข้ามาด้วยแล้วผมก็เสียเงินตรงนั้นไปอันอย่างเงี้ยเอาค่าเสียหายตรงนั้นกับลูกค้าที่เทงานได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ เขารับผิดชอบตรงนั้นไม่ได้แบบนี้ครับการที่เรานัดลูกค้าและเราไม่รู้เลยครับว่าลูกค้าคนนั้นจะเทวันนั้นของเราหรือเปล่าให้เราทำแบบนี้ เก็บค่ามัดจำคุยกันทางข้อความคุยกันทางโทรศัพท์ให้เราบอกว่าช่วยโอนเงินเข้าบัญชีเราด้วยเป็นค่ามัดจำและอธิบายให้กับลูกค้าฟังให้ชัดเจนค่ามัดจำนี้นะครับมันจะการันตีวันที่ลูกค้าเข้าแน่นอนคำพูดอย่างเดียวไม่ได้บอกลูกค้าไปอีกนิดค่ามัดจำนี้จะหักกับงานที่จะต้องทำอยู่แล้วสมมุติว่างาน 1,000 บาทขอมัดจำ500 บาทวันนั้นถ้าเกิดสักเสร็จจะต้องจ่ายอีก500 บาทเท่านั้นเองเป็นการการันตีครับว่าวันนั้นนะลูกค้าจะเข้ามาจริงๆถ้าลูกค้าบอกโอ้โหไม่มั่นใจหรือไงบอกอย่างนี้ครับถ้าไม่อยากมัดจำไม่เป็นไรเอาแบบนี้ถ้าลูกค้ามาวันนั้นโอเคแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นถึงเวลาแล้วมีลูกค้าอื่นเข้ามาผมขออนุญาตทำงานของลูกค้าท่านอื่นนะครับเพราะเราไม่ได้มัดจำกันเอาไว้แต่ถ้าเกิดลูกค้ามัดจำต้องเลทเวลาให้กับลูกค้าที่มัดจำด้วยนะครับหรือไม่งั้นก็ติดต่อกลับไปนะครับว่าติดอะไรหรือเปล่าคุณลูกค้าจะมาไหมเลทเวลาไปเท่าไหร่ดีครับให้ติดต่อสื่อสารกันให้ดีเงินมัดจำถือว่าสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่ฟังอยู่นะตอนนี้นะครับนัดคิวกับช่างเรียบร้อยแล้วนะให้วางเงินมัดจำอาจจะนิดๆหน่อยๆ300 500 1,000นะครับโอนไปเลยครับถ้าโอนไปเลยจะมีหลักฐานสลิปการโอนเงินอยู่แล้วแน่นอนอันเนี้ยจะการันตีว่าช่างก็ไม่สามารถที่จะบิดพลิ้วเราได้และลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะบิดพลิ้วเราได้ถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรมาพี่ครับวันนี้ผมไปไม่ได้จริงๆผมติดธุระจริงๆครับก่อนเวลาที่เรานัดหมายกันเอาไว้เราแจ้งลูกค้าไปเลยไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสะดวกวันไหนให้นัดมาใหม่เพราะเราได้มัดจำเอาไว้แล้วอย่าไปลิฟมัดจำเขาเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาอาจจะมีธุระจำเป็นจริงๆฉุกเฉินมันมีครับคนเราแต่ลูกค้าต้องโทรแจ้งนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆลูกค้าหายไปเลยเราสามารถที่จะลิฟมัดจำนี้ได้นะครับผมเคยเจอไหมเคยเจอครับคุยกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าบอกโอเคตกลงกันนะครับผมก็เลยบอกว่าขออนุญาตเก็บค่ามัดจำนะครับครั้งนั้นครับ จะเป็นงานสักลายเต็มหลังด้วยแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะก็ขอเก็บค่ามัดจำ 1,000 บาทเมื่อถึงเวลาลูกค้าไม่มาเงียบ อ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะเราก็ล็อกวันเวลานั้นเอาไว้ให้เขาแล้วด้วยนะครับเงียบไปเลยเราไม่สามารถที่จะติดต่อลูกค้าได้แต่ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อเราได้เพราะเราให้เบอร์เขาไปแล้วแล้วอยู่ๆครับประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ลูกค้าท่านนั้นก็โทรกลับมาบอกว่าขอเงินมัดจำคืนได้ไหมฟังดีๆนะลูกค้าโทรมาบอกว่าขอเงินมัดจำคืนได้ไหมเพราะตอนนี้เขาได้ย้ายที่อยู่ไปแล้วผมจึงแจ้งแบบนี้ครับไม่สามารถที่จะให้เงินมัดจำคืนได้แต่ให้โอกาสลูกค้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่กลับเข้ามาไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับมีเวลาว่างสักนิดสักหน่อยนะครับให้แวะเข้ามาทำงานตรงนั้นให้จบอาจจะทำงานแค่1,000 เดียวที่ลูกค้าได้มัดจำเอาไว้นะครับไม่ว่าจะสักอะไรก็แล้วแต่ตอนแรกนะครับคุยกันถึงงานเต็มหลังทีนี้ลูกค้าไม่สะดวกที่จะทำงานเต็มหลังแล้ว 1,000 บาทสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างผมก็เลยอนุญาตให้ลูกค้านะครับทำงานอะไรก็ได้ในราคา 1,000 บาทแต่จะไม่คืนมัดจำให้โอกาสเลยครับก็เลยนัดกันใหม่เมื่อถึงเวลานัด ก็เงียบอีกก็และเป็นเช่นเดิมครับประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์นะฮะประมาณนี้เขาก็โทรมาอีกบอกขอค่ามัดจำคืนเถอะเพราะตอนนี้ไม่สะดวกจริงๆผมก็บอกว่าคืนไม่ได้ครับมันเป็นค่ามัดจำมันเป็นสัญญาของเรานั่นเองแต่ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งให้หาเวลาว่างยังไม่นัดตอนนั้นด้วยนะครับให้เขาไปหาเวลามาก่อนเขาอาจจะอีกสักเดือนหนึ่งมีเวลาอีกสัก2เดือนมีเวลานะครับให้เวลาไปเลยฮะ แล้วก็ หายเงียบ ช่างสักลายสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ครับเพราะว่าอันเนี้ยเราได้คุยและตกลงกันไว้แล้วเราไม่ได้ผิดสัญญาอะไรทั้งสิ้นนะครับหนึ่งการเก็บค่ามัดจำเป็นการยืนยันครับว่าคุณลูกค้าจะเข้ามาจริงๆแต่คำคำนี้ครับมันจะมีลูกเกรงใจเกิดขึ้นโอ้โหเกรงใจลูกค้านะเพราะลูกค้าก็คุยเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไม่กล้าที่จะไปเก็บค่ามัดจำเขาครับแยกออกครับการเกรงใจนะครับหน้าที่การทำงานแยกออกจากกันบางทีคุยกันเป็นเพื่อนเลยนะครับทำงานกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะแต่ความเกรงใจความเป็นเพื่อนต้องแยกออกจากงานแยกกันอย่าเอาไปรวมกันนะครับเก็บค่ามัดจำมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าเกลียดสามารถที่จะทำได้ลองฝึกเรื่อยๆครับบางทีแรกๆนะเราไม่กล้าหรอกครับการเก็บค่ามัดจำผมเติมให้อีกนิดครับก็เหมือนการเก็บเงินก่อนเคยไหมฮะก่อนที่จะทำงานขออนุญาตเก็บค่าสักก่อนนะครับ เคยไหมผมจะบอกกับช่างหลายๆท่านหรือน้องๆที่กำลังจะเป็นช่างขึ้นมานะครับให้ฝึกคำนี้เอาไว้เก็บค่าบริการก่อนนะครับการเก็บค่าบริการก่อนมันแปลกตรงไหนฮะเอ้ยมันแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยคุณไม่ไว้ใจลูกค้าหรือเปล่าคุณกลัวลูกค้าจะบิดหรือเปล่าอย่าลืมนะครับเหตุการณ์ที่ลูกค้าบิดช่างเนี้ย มีมาบ่อยๆ ถ้าเกิดคนที่ประกอบอาชีพช่างสักลายมาหลายๆ ปีนะครับ มาหลายๆสิบปีเนี่ยจะเจอปัญหาแบบเนี้ยมาเรื่อยๆ ลูกค้าสักไปแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วขอเข้าห้องน้ำหน่อย ขอไปนี่หน่อยขอแล้วหายไปเลย การที่ขอเก็บค่าบริการก่อนทำการสักลาย ไม่น่าเกลียดครับ แต่ต้องบอกด้วยการสุภาพมากๆนะครับ ระบบของร้านเรานะครับ ต้องขอเก็บค่าบริการก่อนทำการสักครับ แล้วยิ่งเป็นเงินจำนวนมากๆครับ อย่างสมมุติว่าทำงานภาพเนี่ยโอ้โหยากมากเลยครับ ตกลงกันไว้ที่ 5,000 บาท ขอเก็บค่าบริการเลยครับ เพราะว่าเมื่อเวลาเราตั้งใจทำงานทำไปจนจะเสร็จแล้วครับ แล้วอยู่ๆลูกค้าหายไปเนี่ย เสียทั้งกำลังใจนะครับ เสียทั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันมีค่าใช้จ่าย คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ เขาเข้าใจครับ ช่างสักลายก็มีทั้งคนดี คนไม่ดีปะปนกันไป ลูกค้าก็เช่นเดียวกันครับ คนที่ดีและคนที่ไม่ดีก็ปะปนกันไปครับ คนที่ตั้งใจเข้ามาปิดก็มีครับ เอาไปลองฝึกกันดูนะครับ1ครับ ขอค่ามัดจำก่อนนะครับ2ครับ ขอเก็บค่าบริการก่อนนะครับทำบ่อยๆทำให้เกิดการเคยชินครับ แยกออกจากกันครับ เพื่อนสนิทหรือความไว้เนื้อเชื่อใจ แยกออกจากการทำงานครับ แบ่งออกไปเลยฮะ การทำงานระบบเราจะเป็นแบบนี้ครับ เก็บค่ามัดจำนะครับ เก็บค่าสักบริการก่อนนะครับแยกออกจากกันครับ ฝึกบ่อยๆ และเราจะทำได้ดีครับ อย่าไปพูดกระโชกโฮกฮากครับ เวลาพูดกับลูกค้าครับ ให้จ้องหน้าลูกค้าด้วย จ้องเลยครับ ไม่ใช่หลบๆแล้วพูดงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มไม่ใช่ครับ จ้องหน้าลูกค้า คุณลูกค้าครับ ขอเก็บค่าบริการก่อนนะครับ พูดจานิ่มๆ พูดดีๆ แล้วเราจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการนัดแล้วไม่มานัดแล้วไม่มาก็แล้วแต่ครับ แต่ขอให้แจ้งมา เพราะเราเก็บค่ามัดจำแล้ว หรือการตัดปัญหาการที่เราทำงานแล้วจะไม่ได้เงินจากลูกค้านะครับ เสียแรงเปล่า เราเก็บค่าบริการก่อนครับ ลองไปฝึกกันดูครับ 2 อย่างนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครับ ถ้ามีปัญหาอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมหรั่ง เจริญ สวัสดีครับ